สวัสดีครับผมอู่ร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กลำลูกกาคลอง3นะครับวันนี้มี ของหายากนะครับ ยางขอบ 15 ใส่กระบะตัวสูงนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถตัวเก่าๆนะครับ เดี๋ยวผมพามา ชมนะครับผมตัวนี้เป็น Dunlop Grantek PT5 นะครับ Dunlop Grantek PT5 นี่นะครับจะเป็นลายดอกแบบนี้นะครับ PT5 นะครับเป็นยางใหม่ปี 24 นะครับยางใหม่ปี 24 ใส่ เป็นเบอร์นะครับเบอร์ 255 70 R15 นะครับ255 70 R15 ใส่รถตัวสูงขอบ 15 นะครับ เป็นรถตัวเก่าพวก <coughs> วีโก้นะครับวีโก้ตัวเก่า สปอร์ตไรเดอร์นะครับ หรือเป็นพวกอีซูซุตัวเก่านะครับ ที่เป็นขอบ 15 แล้วก็พวก G-Wagon นะครับ ตัวนี้ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ 255 70 15 เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับยางใหม่ปี 24 นะครับ 4 เส้นอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทต่างจังหวัดจัดส่งได้นะครับผม ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ 215 60 16 นะครับ มีถามกันมาเยอะนะครับ ยางแคมรี่เข้ามาแล้วนะครับ มีเข้ามาไม่เยอะนะครับ เข้ามาประมาณ 16 เส้นนะครับ ตัวนี้ 215 60 16 ยางแคมรี่นะครับ หรือว่ารถเก๋งนะครับที่เป็นขอบ 16 นะครับ ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ ยางใหม่ปี 24 นี่นะครับ สัปดาห์ 45 ปี 24 นะครับ เพิ่งมาใหม่ๆ สดๆ นะครับ ตัวนี้ <coughs> มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ4เส้นอยู่ที่ 9,900 บาทครับ 9,900 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่างจังหวัดจะส่งฟรีนะครับ ไม่มีค่าส่งนะครับ สนใจ โทรสอบถาม 0846923892 นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัท Giant automax เท่านั้นนะครับ ไม่มีบัญชีอื่นนะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็ยาง โปรโมชั่นยางใหม่ยางถอดป้ายแดงยังมีเหมือนเดิมนะครับ สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ